เป้าหมายเซ็ตปีนี้นะครับอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับบนสมมติฐานดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรบริษัทจดทะเบียน อี พี เอส อยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทต่อหุ้นนะครับปีหน้า ก็ให้เติบโตสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ดอกเบี้ยแบงก์ชาติผมก็เวลาคุณคาดหวังอะไรกับแบงก์ชาติเขาไม่ทำตามคุณหรอก นะครับถ้าคุณคาดหวังอยากเห็นเขาลดน้ำดอกเบี้ยเขาก็จะไม่ลดนะฮะผมก็เลยวางว่าดอกเบี้ยปีหน้าก็อยู่สัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ SET Index ก็แปลว่ามีเป้าหมายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด จุด หลายคนก็บอกว่าก็ยังดี บวกได้อีกเป็นร้อยจุดกว่าตรงนี้เลยก็แล้วแต่ท่านจะคิดว่า upside มันคุ้มไหม นะครับนะกับการที่เราจะเข้าไปลงทุนนะครับเสี่ยงจัดๆในปีหน้าที่จะเป็นตัวดูด liquidity ของเรานะครับ รวมไปถึงจะเป็นความเสี่ยงด้วยถ้ามันไม่สามารถ roll over ได้ก็คือตัว ตราสารหนี้นะครับหรือคนที่ออกบอนด์ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีช่วงของการ roll over ก็ทำมารายเดือนไปให้ดูเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่พฤศจิกายนปีนี้ นะต้องมีบอนด์ที่จะต้องออกออกมาเพื่อระดมเงินทุนเอาไปชำระเงินกู้เดิมเนี่ยห้าหมื่นกว่าล้าน นะฮะเดือนหน้าเบาหน่อย สองหมื่น กว่าล้าน มกราคมก็ประมาณ หกหมื่น คุณลองรวมตัวเลข สักประมาณครึ่งแรกของปี นะไปจนถึง มิถุนายนเนี่ย นะก็รวมๆเท่าไหร่ครับเดือนหนึ่งก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ใช่ไหม แปลว่าภายในครึ่งแรกของปีหน้าก็ต้องมีการระดมทุนออกหุ้นกู้นะครับกว่า สามแสน กว่าล้านจะไปเอาเงินที่ไหน ใครเขาจะกล้าซื้อหุ้นกู้อีก นับวันมีแต่เสียงมากขึ้นตัวเลขเดือนที่ผ่านมาล่าสุดน่ากลัวมากนะครับถ้าเกิดเป็นพวกหุ้นหุ้นกู้อันดับเครดิต เกรด A ขึ้นไปเนี่ยมันยังขายได้ ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาร้อยหนึ่งก็ขายได้เกือบร้อย แต่ไอ้ที่มันต่ำกว่า การลงทุนคือต่ำกว่า Triple B ตั้งแต่ Double B ลงมาเนี่ยนะครับเขารวมตัวเลขกันออกมาแล้วเนี่ยออกมาร้อยหนึ่งเนี่ยขายเนี่ยได้แค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขายไม่ได้ อ่ะแล้วขายไม่ได้แล้วทำยังไงมันก็ยังพอมีเงินสดอยู่ในกิจการเอามาหมุนเวียนใช่ปะ แล้วถ้าเกิดหมุนไม่ได้มันก็จะเป็นอย่างใคร เจ เค เอ็น แล้วไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีอีกกี่บริษัท สยองความสยองกำลังรอเราอยู่นะฮะ การมีอยู่ของอัลกอริทึมตลาดชี้แจงเราว่านะครับตลาดหลักทรัพย์กับกลตชี้แจงเมื่อวันพฤหัสเขาบอกว่ามันไม่ได้ทำให้หุ้นลงผมก็ไม่ได้บอกว่าทำให้หุ้นลง หุ้นลงอ่ะมันเกิดจากปัญหาหลายๆอย่างเยอะแยะตะแปะเต็มไปหมดการไม่เติบโตของเมืองไทยปัจจัยลบแม่งเยอะไปหมดเคลียร์ไหมครับ แต่การมีอยู่ของอัลกอริทึม แล้วก็การมีอยู่ของ short sell นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน short sell นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทำให้รายย่อยอ่ะมันแย่ลง ถ้าทุกอย่างมันมีในตลาดนะครับมันควรต้องมีผู้เล่นหลากหลายหลากหลายประเภทแต่ต้องไม่ควรมีใครใหญ่ จนเกินกว่าควบคุมแบบนี้ มันทำให้คนที่ไม่สามารถแข่งขันได้อย่างสู้ได้อะมันตายมันจะค่อยๆตายลงไป นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลที่เป็นที่ประจักษ์ตรงนี้นะครับเอาไปที่รูปถัดไป พอฝรั่งเจริญเติบโตอัลกอริทึมมันเติบโตอะไรมันก็เลยเติบโตตาม ปริมาณการ short sell ก่อนที่มันจะหุบลงมาเห็นไหมฮะเป็นร่องเป็นร่องเนี่ย มันคือช่วงโควิด ตอนโควิดเนี่ย short sell กันมันมากเลยวันละ แปดพัน ล้านนะ แปดพัน ล้านแต่ตอนนั้นเนี่ยมูลค่าการซื้อขายมันประมาณแสนล้านเท่ากับสัดส่วนการ short sell ต่อมูลค่าการซื้อขายทั้งหมดมัน แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นเรียกว่าเยอะแล้วนะ พอมัน short sell กันเยอะมากๆตลาดเลยทำยังไงเฮ้ยออกกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าคุณจะ short ได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องวางไว้เหนือ Market Price หนึ่งช่องคือต้องวางแต่ offer เท่านั้นคุณห้ามคุณห้าม dump ราคา พอคุณออกกฎเกณฑ์แค่นั้นแหละ short ไม่ออกกันเลย เขียนป่ะมันก็เลยหุบลงมาไงเห็นไหมครับมีหุบลงมาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งก็เพราะมัน short ไม่ได้แปลว่า concept ของการ short อ่ะเรารู้ทันทีเลยออกกฎเกณฑ์นี้ปุ๊บได้คำตอบทันทีว่ามันมี short ไว้เพื่ออะไรกัน มันไม่ได้มี short เพื่อเก็งกำไรขาลงหรือไว้สำหรับ hedging port หรือไว้อะไรเลยแต่มันมีไว้เพื่อทุบราคา เพื่ออะไรครับทุบราคาให้มีคนแห่มาขายตามแล้วก็ช้อนซื้อกลับพอแค่คุณออกกฎเกณฑ์ว่าคุณ short ได้นะแต่ห้ามเคาะซ้ายหยุดเลยไม่มีปัญญา short กันทันทีเลยเห็นป่ะ แต่พอตลาดเลิกกฎเกณฑ์นี้เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ้าว short มันก็กลับมา กลับมาเรื่อยๆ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 จนมันมาน่ากลัวเอาตั้งแต่ปีสามปีที่ผ่านมาก็คือ มันมาพร้อมกับความรุ่งเรืองของอัลกอริทึม short ทุกวันนี้ปริมาณต่อวันมูลค่าต่อวันไม่ได้เยอะนะครับ สี่ห้าพันล้านแต่เมื่อเทียบกับสัดส่วนการซื้อขายในแต่ละวันอ่ะมันเยอะมากเพราะว่าทุกวันนี้มันเทรดกัน สี่หมื่น แล้วคุณ short สี่ห้าพัน ใช่ป่ะสัดส่วนการ short ต่อมูลค่าการซื้อขายทั้งหมดจากเดิมตอนโควิดที่ว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เยอะๆแล้ว เด็กๆไปเลยเมื่อเทียบกับตอนนี้ กลายเป็น สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางวันก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าไปแล้ว ในร้อยหนึ่งมีคนที่อยากจะขย่มราคาหุ้นแน่ๆคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันหนึ่งอ่ะ มีอยู่ร้อยหนึ่งที่เทรดกันเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันแสดงเจตนาชัดเจนว่ามันจะขย่มราคาหุ้น คุณกำลังอยู่ในสนามรบแบบนี้ คุณเทรดมาพรุ่งนี้คุณรู้เลยว่าเดี๋ยวต้องเนี่ยสิบคนมันต้องมีคนหนึ่งอ่ะกำลังจะขย่มหุ้นอยู่ มันเป็นเกมที่เราสู้ยังไงก็ไม่มีวันชนะ เมื่อเราไม่มีวันชนะ แล้วคุณจะอยู่ทำไม ไปคิดเอา ถ้าเป็นผมผมก็รอเวลา รอเวลาอะไรบ้าง คือไม่ได้บอกว่าสถานการณ์นี้เราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่มันต้องทำก็ต่อเมื่อเราต้องรอน้ำใหม่ๆอ่ะ New Money มันต้องโถมเข้ามา ถ้าตลาดดี มีสภาพคล่องดี มีเงินมาเติมเรื่อยๆ มึงอยากจะโกงกูเท่าไหร่ก็โกงไป เพราะว่าวันนี้เราโดนโกงเราก็ยังพอหาเงินคืนได้ถูกป่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ สภาพคล่องมันไม่มี พอไม่มีมันยังเบียดบังอ่ะ คุณเข้าใจความหมายไหมครับ คุณสู้เขาไม่ได้ สู้ไม่ได้ไม่พอ สภาพคล่องก็ไม่มีให้สู้ด้วย ดีที่สุดก็คือคุณต้องรอให้ทุกอย่างมันกลับมาก่อน หรือมีแววว่าจะกลับมา G คูณ L ท่องไป เห็นแววว่า growth มันจะดี เห็นแววว่าเฟดมันจะเลิกทำ คิว ที แล้วอาจจะมีเงินเข้ามาในประเทศ มันอาจจะช่วยเราได้บ้าง แม้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ แต่ถ้าตราบใดก็ตามที่มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ เขายังทำ คิว ที ดูดเงินออกอยู่ คุณไม่ต้อง มีแต่เราเข้าไปก็ทำไงครับ ก็คือไปเติมเงินให้เขาไง